ผมยินดีรับสู่หนึ่ง reaction วันนี้เป็นสิ่งที่ผมรอคอยวันหนึ่งน้องโมกับคุณแจ็คกี้เขาเรียกว่าไปเชิญน้องโมมาเป็นแขกรับเชิญในการร่วมร้องเพลงกัน เพลงเสียง 2 เพลง cover นะครับ Love Tone on the Vox จะเป็นอย่างไร 4K บนหน้าจอ ดูไปพร้อมกันนะครับ ครั้งแรกของผมเช่นกันนะ ไปครับผมไม่ต้องรีลาไม่ต้องรีรออะไรแล้วจะหูเคลือบทองรอมานาน เป็นเพลงแนวไหน On the Vox มาแล้วต้องโม น่าจะเป็นไม้นะไม้นะครับ ตอนแรกนึกว่าไดร์เป่าผมนะเมื่อกี้ จะบอกไดร์เป่าผมอยู่แล้ว นี่แจ็คกี้ ไม้คนละตัวครับ หล่อสวยทั้งคู่ มีความเป็นแจ๊สกลิ่นแจ๊สออกน้องโมยิ้มน่ารักคิดถึงสมัยเก่าตอนที่ BNK จริง ผมรอผลงานเดี่ยวของน้องอยู่เนี่ย
แปลกดีไม่รู้ทำไมเวลาฉันอยู่ใกล้เธอ
น่าเสียงดีอ่ะ
ไม่ค่อยคุ้นตัวเองเลยทำตัวไม่เหมือนเคยแต่บางทีที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนช่วยอย่าเล่นเยอะ
ผู้ชายก็ คุณแจ็คกี้เนี่ยยิ้มน่ารัก
เกินไปไม่สงสารกันบ้างเลยทำให้ฉันดูโง่ทุกที
หล่อ คม เท่ โอ้โหพอเสียงน้องโมขึ้นมานี่เฮ้ยมันเข้ากันเหลือเกินนะ
จากที่ เคยเป็นคนดูดี ชอบมาทำให้
โอ้โหแค่แบบ ภาษานก็แบบ รู้ดี เสียงหวานเจี๊ยบ
ฉันเป็นแบบนี้แต่ฉันนั้นไม่ชอบเป็นแบบนี้
น้ำอ้อยต้องยอมแพ้ ชอบ
เธอคงไม่ได้เป็นแบบนี้กับใครใช่ไหมอยากได้ยินช้าๆให้แน่ใจ
ที่
ยากตอนที่น้องทำเสียงอ่อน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 แบบกดกระซิบคำว่ายากอย่างเงี้ย ลึก ลึกแบบยิ่งกว่าน้ำในทะเลในมหาสมุทรอีกแม่
ทำตัวน่ารัก
น่ารัก
มันก็เป็นกับเธอแค่
ผมอดใจรอเพลงเดี่ยวน้องมากเลยอดใจแทบไม่ไหวแบบยิ่งได้เห็นน้องไป cover กับใครแบบเนี้ย รอมาก
คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep my cool
ผู้ชายก็ร้องได้ดีนะคือเข้าอ่ะ มีความเป็นแจ๊สอย่างที่ผมบอกเพลงแบบออกแจ๊สเลย น้องโมร้องเข้าบ้าง คือเคมีได้นะครับเสียงทั้งคู่
แบบว่าไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby
ที่ทำตัวน่ารักมันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวสายตาแบบนี้
ไม่เคยเห็นน้องโมร้องเสียงเล็กๆอย่างนี้เลยอ่ะมันจะกระจี้หัวใจที่สุดเลยทีเดียวอ่ะ เสียงแบบเล็กๆผมไม่ค่อยได้ยินน้องร้องเสียงอย่างนี้เลยแบบฮ่า น้องโมฝึก skill แบบเลเวลตันแน่เลยอ่ะ
มีไว้มองเธอแค่คนเดียว Boy you just can't keep it cool you แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะ Only you
เป็น
โอ้โหแบบไม่ต้องตีเลยคุณเอ้ยเสียงคือแบบ จิกกัดแบบน่ารัก มันมีความเนื้อเสียงน้องโมมีความแบบเสียงเล็กเสียงน้อย มีลูกเล่นหยอดเสียงน่ารักมากคือแบบ เสียงดีมาก
อะไรไม่รู้ทำตัวไม่
ดีใจมาก ที่น้องพัฒนาได้ขนาดนี้ครับจนวันนี้
เป็นคนละคนกับคนที่ฉันเคยเป็นอยู่
รอฟังเพลงเดี่ยว
กลายเป็นผู้ชาย
เข้านะผมว่าเข้ากันเลยแบบ มีความลงตัวนะเสียงผู้ชายเสียงน้องโมเสียงแจ็คกี้เสียงโบบายคือร้องด้วยกันแล้วคือเข้าเคมีเข้ากันแต่เสียงน้องโมเสียงดีมากแล้วมันเป็นเซอร์ไพรส์ผมมากคือเสียงน้องทำเสียงเล็กๆแบบเฮ้ยเสียงน่ารักมากเลย
When I'm with you
ใสมาก
my boo.
จากคนที่เคยพูดไม่เพราะ กลายเป็นมีค่าชื่อเล่นที่เธอมีกลายเป็นที่รัก จากคนที่ไม่เคยอินเรื่องความรักแต่กลับมาวันนี้
ชอบอ่ะ คือเสียงแบบ เสียงดูน่ารักด้วย เสียงดูอบอุ่น เสียงดูแบบ เป็นสาวน่ารักอ่ะคือแบบดีมาก มีความขี้เล่นอยู่ในเสียงร้องนั้นนะโอ้ยดีมากน้องโมอ่ะ
เอารักไม่มีพัก
My boo,
My blue
miss you,
miss you
เสียงน่ารักมากอ่ะ
love you.
ให้ดอกกุหลาบกูได้ไหม
love you ไป
ไปเดี๋ยวไป
เธอคงไม่ได้เป็นแบบนี้กับใคร
เพราะเดี๋ยวนะพอผมได้ยินน้องโมร้องสไตล์นี้ใช่ไหม เพลงติดฝนนี่เหมาะกับน้องมากเลยคือร้องได้ดีแน่ๆติดฝนน้องร้องได้ดีแน่ๆอยากให้น้องโมร้องบ่อย
ใช่ไหมอยากได้ยินช้าๆให้แน่ใจ
ๆน่าจะเหมาะมาก
ที่ทำตัวน่ารักมันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ยมีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep
ดีมากอ่ะ คือแบบโอเค MV อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาก็ถ่ายน้องอยู่ในแบบมุมเดียวเนาะโคสออกเข้าออก ถ่ายความน่ารักระหว่าง แจ็คกี้กับน้องโมเขาเรียกแบบ เป็นแบบ feel แฟนกันนะให้ดอกไม้อะไรกัน น่ารัก
My cool แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby
ที่ทำตัวน่ารักมันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวสายตาแบบนี้ มีเอาไว้มองเธอแค่คนเดียว Boy I just can't get it cool you
อิจฉาแจ็คกี้ที่สุดเลยอะ ได้นั่งจ้องตากับน้องโมน่ารักไม่ไหว
แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะ Only You Only only you Only only you
ดีใจมากครับ ขอบคุณคุณแจ็คกี้ด้วยที่ชวนน้องโมไปเป็นแขกรับเชิญในการร้องคู่กัน คือมันลงตัวมากนะครับ ต้องบอกตรงๆอันนี้ไม่ได้ยอหรือว่าแบบมีน้องโมมาแจมหรืออะไร คือ เท่าที่ผมดูครั้งแรกตรงเนี้ยนะครับ ดูครั้งแรกนี่คือแบบสาบานว่าดูครั้งแรกเลย ดู MV ฟังเพลงครั้งแรก คือดีมาก มันเข้ากันมากๆ เหมาะสมครับ ขนลุกมากเลยอะดีใจมากที่น้องโมมาถึงขั้นเลเวลร้องที่แบบหลากหลาย สไตล์ มีความเป็นแบบหวานเจี๊ยบในความเสียงเขาเรียกว่า อ้อนแฟนอ่อนๆ เสียงเล็กๆ พัฒนาการแบบเรื่องเสียงสุดยอดมาก จบด้วยการเคกกันที โอเค อ่ะ ลืมบอกไปใครอยากชม MV ตัวนี้นะ จบแล้วเมื่อกี้จบแล้ว น่าจะจบเพลงนะครับ ดูได้ที่ YouTube OTH Entertainment นะครับ ดู YouTube ได้เลยนะ ใครสนใจฝากปั่นวิวให้น้องโมกันด้วยเพลงดีมีคุณภาพ cover เพลงนี้เสียง2 Love Tone on the Vox คุณแจ็คกี้สุดยอด น้องโมสุดยอดมากๆ เสียงดีมากๆ รักเสมอ หล่อ น่ารัก เข้ากันมาก <laughs> น้องโม มีอันตอนแบบเบื้องหลังเล็กน้อย โอเคประมาณนี้เสียง2 Love Tone on the Vox นะครับแจ็คกี้ X Mobile แจ็คกี้คุณสุดยอดมาก ร้องดีมาก เข้ากับน้องโมจริงๆ น้องโมเข้ากับแจ็คกี้มากๆ แต่เสียงน้องโมแบบ ผมมองเห็นเขาเรียกว่าเลเวลการร้องเพลงที่ดีขึ้นเยอะมากสำหรับน้องโมนะครับ ได้โชว์เสียงแบบเล็กๆ เสียงแบบอ่อนๆหวานๆ คือแบบฟังแล้วแบบหวานเจี๊ยบมากแม่ อ่ะ ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไปด้วยนะครับ จะเป็น reaction อะไรต่อไป ติดตามกันไว้ ผมรอดูเพลงน้องโมเดี่ยว น้องโมพี่รอดูเพลงเดี่ยว รอมานานแล้ว อยาก ได้ฟังสักที รอนะจ๊ะ อ่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนแล้ว เพลงดีมาก ร้องดีมากจริงๆ